ฉันนะ คงต้องตายในวันนี้ จะขอฝากพวกแก ไปจัดการเจ้าหุ่นยนต์ตัวนั้นด้วย
ทาง CA ยินยอมขายให้
ในที่สุด ทำไมหัวหน้าเราต้องตายด้วยนะ
กลัวเหรอ ทางเดียวที่มันจะชนะได้ก็คือมันต้องใช้เงินมากกว่า
เมื่อใครจะสอนพวกเราแต่หัวหน้าเราตายแล้ว
โทรมาอ้อนวอน แล้วก็บอกว่ามันคิดผิดไปแล้วที่มันเป็นศัตรูกับฉันต่างหาก
พวกเรา ยังมีคนสอนอยู่นะ ใครอะ เดี๋ยวก็รู้
ถ้าแกจัดการให้มันเด็ดขาดฉันก็ไม่ต้องลงไปจัดการเองแบบ
พวกแกนะ ฉันเป็นคนฝึกใหม่ของพวกแกเอง
แต่แกรู้ใช่ไหม ว่ายังมีอีกข้อที่ฉันรอดูอยู่
สวัสดี ไม่ได้เจอกันนาน <laughs> นี่นาย ไอ้นั่นมันคือใครฮะเพื่อนเก่าฉันเอง เป็นไงล่ะ ซัดกันจนเครื่องพังเลย ต้องเข้าศูนย์ซ่อม เกือบตายแล้วนะเองนะ เองก็ไม่แพ้กันนะ
วันนี้ไปเอาอะไรบ้านป้ามาเปล่า เนาะ ไปเอาอะไรบ้านป้ามาไหม
พวกนายนะ ไม่รู้หรอก หุ่นยนต์ตัวนี้นะฉันสร้างมากับมือ บอกเลย จัดการเจ้าโรบอทตัวนั้นได้แน่
ใหม่ล่าสุดครับ New Isuzu V-Cross 4x4 สุดเท่คันนี้ จะมีอะไรใหม่บ้าง ไปดูกันครับ
แถมไม่ต้องมีคนมาบังคับด้วย สะดวกกว่าไอ้พวกนั้นเยอะ
โดยผิวคล้ำมีริ้วรอย หน้าเป็นฝ้า จัดการด้วยจุฬาเฮิร์บ3ซอง
อย่าเพิ่งขยับสิ หัวหน้า ผมรู้จุดอ่อนของเจ้าโรบอทนั่น เดี๋ยวก็ค่อยออกนะ ก็ได้ ผมอยากไปจัดการไอ้หุ่นยนต์ตัวนั้นแล้ว แน่จริงก็โผล่มาสิ ฉันออกแล้วนะ เอ้ย
ที่เป็นหัวหน้าฝ่าย PR ที่คุณบอกว่าเป็นเพื่อนเก่าของคุณน่ะเหรอ
เมื่อไรจะวันจะมาวะ
เขาจำรายละเอียดของคุณได้เยอะดีแน่
หุ่นยนต์ตัวใหม่เหรอน่าสนุกจัง
คงเป็นเพราะว่า
เฮ้ย
ตอนเด็กเราสนิทกันนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เขาก็เลยจำวันเกิดของ
ตายซะ เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้ไปคุยกับคุณแม่มาเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
เรียบร้อยดีไหม
เอ้ยเอ้ยมาเปิดพลังทะลุอะไรตอนนี้วะเนี่ย เฮ้ย
จริงๆเหรอคะ
ป้องกันเอ้ยต่อย
มีเงื่อนไขอะไรเพิ่มบ้าง
โดนเออ เออเอ้ย เออ เอ้ยเออช่วยฉันด้วยเออ
ถือหุ้นแล้วก็ รวมคะแนน
เออเออเออ เออ ฝากไว้ก่อนนะแกเดี๋ยวฉันจะมาเอาคืนเออ เออ เออตา สลายกลายเป็นผุยผงเลย วันหลังก็อย่ามาสู้กับฉันละกัน แกไม่รู้หรอกว่าฉันโหดขนาดไหน
แกอยากคุยเรื่องอะไร
ผมต้องการเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดในเลิฟเวลาครับ
หุ่นยนต์ตัวไหนกล้าสู้ฉันได้ก็เข้ามาสิ
ไม่ได้พูดเล่นครับ ผมไม่ต้องการเป็นแค่หุ่นเชิดของคุณแม่
สวัสดี อ้าว ว่าไงเพื่อนเก่า
คุณแม่สอนผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าการจะลงทุนทำอะไรสักอย่าง
ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะ
มันต้องได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่า
เฮ้ย พลังเฮ้ยไป
แต่คุณแม่จะให้ผมทำทุกอย่างคุณแม่ โดยที่ผมไม่ได้อะไรเลยเหรอครับ
ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ตัวแกน่ะเป็นหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอ กระดูกหักได้ด้วยเหรอ เอ้ยเครื่องยนต์ฉันเสียเฮ้ยเครื่องยนต์จะเสีย
คุณแม่จะให้ใครเป็นผู้สืบทอดเลิฟเวลา เจ้าตัวมีโอกาส แต่ผมว่าสองคนนั้น คงทำให้เลิฟเวลาต้องจมน้ำเหมือนกัน
ฉันไม่กลัว ถึงเครื่องยนต์ฉันจะเสีย
ก็ไม่ได้พูด
แต่พลังกายฉันยังอยู่ เฮ้ย พลังลำแสงไม่ข้างเอ้
คุณแม่จะเห็นเรื่องนี้ผมดีๆไม่ใช่ผมหรอกครับ
ย เอ้ย
ฉันก็ไม่มีอะไร
เอ้ยเอ้ยเยอะ แกโดนแน่เออ
อ๋อ
เออ
การรู้ละ
เออเอ้ย
คุณแม่ก็คงจะพูดกับการด้วยประโยคเดิมๆให้การรีบไปหาผัว
เออ เออเอ้ยฝากไว้ก่อนฉันโดนไฟเผาเออ
หามาสักที
เออ ฝากไว้ก่อนนะแก
แล้วถ้าฉันจะให้
ฝากไว้ก่อนนะ ฉันจะมาเอาคืนเอง เพื่อนๆของฉัน มีเยอะ
คุยกันไปตอนนี้ก็ไม่รู้เรื่อง
ถ้านายได้เจอเพื่อนฉัน
แกมีสติสตังค์ก่อนแล้ว
นายจะต้องเสียใจที่ทำฉันครั้งนี้
แกพร้อมที่
จะต้องเสียใจที่ทำฉันในครั้งนี้ นายต้องตายในเหตุการณ์ครั้งหน้า และฉัน ไม่ออมมือให้ใครอีกแล้ว ฉันจะไม่ยอมมือให้ใครอีกแล้ว ฉันก็ต้องเข้าสู่ซ้ำ ถ้าแน่จริงก็เข้ามาสิ กระจอกจริงๆ จะปล่อยพลังเองแต่เพิ่งรู้ว่าตัวเองกันไฟไม่ได้ ยังจะปล่อย
โนอาบน้ำตอนไหน
นี่ไง ไฟตายซะแก แค่นี้แหละ ถึงแม้ ฉัน จะเป็นหุ่นยนต์ธรรมดา ที่ฉันสามารถช่วยคนได้ ล้านครั้ง
แล้วก็รู้สึกว่าอแมนด้าคือนางงามที่แบบมีครบอะไม่รู้อะดูเขาแล้วเหมือนเราอะโดนดูดเข้าไป พอเล่น TikTok ปุ๊บอะคนเราจะต้องสร้าง
หัวหน้าครับ ไอหุ่นยนต์เลซอน ได้ ถูก หุ่นยนต์ตัวนั้นจัดการเรียบร้อยแล้วครับ ด้วยพลังของมันเอง ถ้ามันกระจอกอย่างนั้นนะ รู้งี้ฉันไม่ปล่อยมันไปดีกว่า คราวต่อไปนะ แบ็ค นาย ได้ออกตัวแล้ว
คุณแม่จะยอมโอนหุ้นให้ผม
นี่ผมต้องไปเสี่ยงตายอีกแล้วเหรอ คราวนั้นผมก็เกือบตายแล้วนะ แต่คราวนี้ ฉันต้องจัดการมันให้ได้
คุณท่านอยากได้ยานอนหลับ
เดี๋ยวฉันจะฉีดฮอร์โมนพิเศษให้
คืนนี้ฉันน่าจะนอนหลับสนิทกว่าทุกคืน
จัดการมันได้แน่นอน
คงจะกลุ้มใจเรื่อง
โปรดติดตามชมตอนต่อไป